สวัสดีค่ะ พบกับผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้ผึ้งจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้า ISUZU D-MAX นะคะ เครื่อง 3.0S นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี 20 นะคะ ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ ลูกค้า ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตัวรถนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าเดิมๆสีเดิมโรงงานนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตู้ใหม่นะคะ 1 ตู้เลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ นี่ดูรอบคันรอบรถกันนะคะ สวยๆเลย ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า นี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้านี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่หลักหมื่นนะคะ ไมล์แท้ตรวจสอบศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ วิทยุนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลย นี่ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามนะคะ คุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวผึ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ